ขบวนการ14ตุลาประชาชนไล่เผด็จการ เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนะรัชต์ ได้ถึงแก่อสัญกรรม ในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2506 พลเอกถนอมกิตติขจร เป็นทายาทรับช่วงการปกครองเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2511 เมื่อ 20 มิถุนายน 2511 และมีการเลือกตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2512 และจอมพลถนอมกิตติขจร เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อ ตามเสียงสนับสนุนของสภา การที่รัฐบาลจอมพลถนอมยอมให้มีรัฐธรรมนูญ ปกครองประเทศ ก็เนื่องจากสภาพกาลเวลาเปลี่ยนแปลงไปมาก อีกทั้งประชาชนเริ่มอึดอัดในการบริหารประเทศแบบคนคนเดียว หรือปกครองโดยกลุ่มบุคคลคณะเดียว โดยที่ประชาชนไม่มีสิทธิ์ออกเสียง หรือเสนอแนวคิดเห็นอะไรได้ แต่การที่รัฐบาลทหาร ให้เสรีภาพแก่ประชาชน ก็เป็นเพียงชั่วระยะเวลา เดี๋ยวเดียว ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยจนได้ จอมพลถนอมกิตติขจร นายกรัฐมนตรี ก็ได้ตัดสินใจทำรัฐประหารตัวเอง เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2514 ดังเช่นคณะรัฐประหาร ได้กระทำเมื่อปี 2499 คือ เพียงแต่ ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญและรัฐสภา เพียงแค่ทางวิทยุโทรทัศน์เท่านั้น การที่รัฐบาลจอมพลถนอม กลับมายึดอำนาจอีกครั้ง เพราะติดรูปแบบ จากคณะรัฐประหารและคณะปฏิวัติจากจอมพลป.จอมพลสฤษดิ์ มานานนับ10 ปี มีความเคยชินกับการบริหารประเทศ โดยปราศจากการคัดค้าน แต่การปฏิวัติในเดือนพฤศจิกายน 2514 คณะรัฐบาลจอมพลถนอมครั้งนี้ ได้คลายความศักดิ์สิทธิ์ลงเสียแล้ว เพราะอำนาจของทหาร ใช้กันอย่างพร่ำเพรื่อ และที่สำคัญ ใช้อำนาจไปในทางลิดรอนเสรีภาพประชาชนอย่างยิ่งยวด การท้าทายอำนาจคณะปฏิวัติจึงเกิดขึ้น โดยมีอดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายอุทัยพิมพ์ใจชน และพรรคพวก ยื่นฟ้องการปฏิวัติจอมพลถนอมกิติขจร กับพวกต่อศาลสถิตยุติธรรม สุดท้าย ผู้ฟ้องกล่าวหาถูกจับเข้าคุก ฐานเป็นกบฏ นอกจากนี้ภาพลักษณ์ของคณะปฏิวัติ นับวันถูกมองว่ากอบโกยผลประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อกลุ่มตนและพวกพ้อง ไม่ได้ให้อะไรกับสังคมและคนส่วนใหญ่ของประเทศ ในปี 2516 มีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายกรณี ซึ่งเป็นจุดผกผันให้การเมืองเปลี่ยนแปลง และประชาชนไม่ฟังเสียงอำนาจรัฐ กรณีทุ่งใหญ่ ต้นปี 2516 การล่าสัตว์ในเขตป่าสงวนยุคนั้น ทำกันอย่างคึกคื้น จนนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ซึ่งสังกัดชมรม อนุรักษ์ธรรมชาติ และนักข่าวจากหลายสำนักพิมพ์ ได้ออกไปสังเกตการถึงป่าเมืองกาญจนบุรี พบว่า มีการล่าสัตว์ป่าจริง ส่วนใหญ่ของคนกลุ่มนี้ เป็นพรานบรรดาศักดิ์ในเมืองหลวงและทหาร หนังสือพิมพ์สยามรัฐ ได้รายงานถึงความฟุ้งเฟ้อ ของคณะล่าสัตว์กลุ่มนี้ ซึ่งเป็นคณะใหญ่มีจำนวนประมาณ 50 คน ได้เดินทางไปล่าสัตว์ที่ตำบล เซวาโว อำเภอสังขละ เขตต่อ แดนจังหวัดตากและอุทัยธานี ห่างจากเขตแดนพม่าประมาณ 10 กิโลเมตร โดยเดินทางเข้าไปเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2516 ในข่าวระบุว่า พรานบรรดาศักดิ์เหล่านี้ใช้รถทั้งหมด 7 คัน มีทั้งรถจิ๊ป แลนด์โรเวอร์ ดอดจ์และ GMC ของทหาร ในแคมป์ล่าสัตว์มีทั้งเครื่องทำไฟ ตู้เย็น อาหารการกินและสุราเครื่องดื่มบริบูรณ์ กลางวันคณะล่าสัตว์จะออกเที่ยวพักผ่อน ด้วยการซ้อมยิงปืน ส่วนการล่าสัตว์จะทำในเวลากลางคืน โดยใช้รถตระเวนส่องยิงสัตว์ ตามกลางทุ่งประมาณ 9 โมงเช้า จะมีเฮลิคอปเตอร์บินมารับเนื้อสัตว์ที่ยิงได้ เพื่อส่งไปแช่เย็นที่จังหวัด กาญจนบุรี วันหนึ่ง จะใช้เวลาขนประมาณ2เที่ยว ส่วนเนื้อสัตว์ที่ยิงได้มีเก้งกวาง และกระทิงเป็นส่วนใหญ่ ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ซึ่งมีกำลังน้อยไม่สามารถจะเข้าจับกุมได้ เนื่องจากคณะล่าสัตว์ มีอาวุธครบมือ ทั้งปืนยิงเร็ว ปืนไรเฟิลและระเบิดมือ รายงานข่าวของสยามรัฐ ยังได้กล่าวอีกว่า ในบริเวณค่ายพักของนักล่าสัตว์ มีราวตากเนื้อสัตว์ จำพวกเก้งและกวาง แขวนอยู่เป็นอันมาก รวมทั้งขนและกระดูกสัตว์ต่างๆทิ้งอยู่ สวรรค์มีตาและลงโทษคนบาปหนา วันที่ 29 เมษายน ในช่วงบ่าย เฮลิคอปเตอร์ ที่กลุ่มอภิสิทธิ์ใช้ไปล่าสัตว์ที่ทุ่งใหญ่ เกิดอุบัติเหตุดิ่งพสุธา ที่อำเภอบางเลน นครปฐม มีผู้เสียชีวิต และบาดเจ็บหลายคน หนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับ ลงทั้งภาพและข่าว ภาพที่เห็นก็คือ ซากวัวกระทิง เก้ง กวาง หล่นเกลื่อน เหม็นไหม้คุ้งทั่วบริเวณ ที่เฮลิคอปเตอร์ตก รัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ออกมาปกป้องนักล่าสัตว์ อย่างเต็มที่ โดยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ว่า นายทหารและตำรวจ ที่เฮลิคอปเตอร์ตกพังไปหนึ่งลำนั้น เป็นการไปปฏิบัติหน้าที่ราชการลับ ซึ่งลับมากจนไม่อาจเปิดเผยได้ ส่วนในเฮลิคอปเตอร์ที่ตก ถึงมีขากระทิงและเนื้อสัตว์ป่ามากมาย นายกตอบว่า เนื้อสัตว์ป่าที่พบ คงมีคนฝากขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาด้วย อย่างไรก็ตาม กองทัพบก ได้ตั้งกรรมการขึ้นสอบสวนแล้ว ผู้สื่อข่าว ได้ถามนายกต่อไปว่า นายทหารกลุ่มนี้มีนักศึกษา และสื่อมวลชน ยืนยันว่าไปทำการล่าสัตว์จริง ได้รับคำตอบจากปากจอมพลถนอมว่า เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจดังกล่าว ที่ไปราชการลับ อาจใช้วิธีการ กลเม็ดคือพรางตัวไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ จึงทำตัวเป็นนักล่าสัตว์บังหน้าก็ได้ บ่ายวันที่ 30 เมษายน 2516 จอมพลถนอมไปรดน้ำศพนายทหาร และตำรวจที่เสียชีวิตเพราะเฮลิคอปเตอร์ตก ปรากฏว่า หีบศพของผู้เสียชีวิตทุกคน คลุมด้วยธงชาติ เป็นภาพที่ค้านความรู้สึกของคนทั้งแผ่นดิน ผู้สื่อข่าวได้ถามผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรี นายเวท นิถาวร ความว่า มีนายทหารตำรวจมาปฏิบัติการ ราชการลับในเขตจังหวัดหรือไม่ คำตอบที่ได้รับ ในช่วงระหว่าง 24 เมษายน ถึง 7 พฤษภาคม 2516 ไม่มีเลย ก็เลยเป็นการจับโกหกกันคำโตๆของผู้บริหารประเทศ นักศึกษาประชาชน แสดงการคัดค้านให้เอาผิด ผู้ที่ล่าสัตว์ครั้งนี้ และรัฐบาลต้องรับผิดชอบ ในขณะที่รัฐบาลก็ออกข่าวแก้ตัวไม่เว้นแต่ละวัน